อากาศหนาวจังเลยปุ๊กปิ๊กนายปิดหน้าต่างเร็วเข้าตอนนี้ฤดูหนาวแล้วนะ นี่ฉันห่มผ้าตั้งสามชั้นยังไม่หายหนาวเลยปุ๊กปิ๊กนายเปิดหน้าต่างไว้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊กปิ๊กไม่อยู่นี่นะ เขาหายไปไหนของเขากันแน่อากาศหนาวๆแบบนี้ถ้าออกไปข้างนอกจะไม่สบายนะ นี่ไง ฤดูหนาวแล้วท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เลย ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอยู่ในบ้านหรือออกไปเล่นข้างนอกบ้านหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงเลยแฮะ ปุ๊กปิ๊ก อ้าวเดี๋ยวก่อน อยู่ในบ้านนี่นะ
ทำไมไฟไม่ติดสักทีเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายทำอะไรอยู่
ฉันกำลังจุดเตาไฟอยู่
เตาผิงเหรอ
ใช่แล้วอากาศหนาวแบบนี้ต้องรีบจุดให้ติดเร็วๆ
เตาผิง จุดไม่ติดเหรอ
จุดมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่ฝน
มีหน้าล่ะบ้านถึงได้มีอากาศหนาวแบบนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันช่วยจุดเตาผิงให้ก็แล้วกันนะจะต้องระมัดระวังให้ดีเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นรีบจุดเตาผิงเร็วหนาว
อากาศหนาวๆแบบนี้ ถ้าเรามีเตาผิงก็จะดีเหมือนกันนี่ไงจุดติดเรียบร้อยแล้ว
ในที่สุดไฟก็ติดแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปซะสนิทเลยบ้านเรามีเตาผิงแต่ว่าบ้านพี่เอกกับโบไม่มีนี่นะ
อ้าว ไฟดับไปอีกแล้วพี่ฝน
หรือว่าเตาผิงจะเสียหรือเปล่าแบบนี้เราจะต้องรีบไปที่บ้านพี่เอกแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปกันเลยพี่ฝน
ใช่ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
แต่ว่าข้างนอกอากาศหนาวมากเลยนะ
จริงด้วยอากาศหนาวจริงๆอากาศหนาวเกินไปหรือเปล่านะ
เรื่องนั้นไม่แน่ใจ เดี๋ยวก่อนนั่นพี่เอกนั่งอยู่หน้าบ้านนะ
ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าอากาศหนาวขนาดนี้จะต้องรีบเข้าบ้านนะ
กำลังรีบวิ่งไปอยู่
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าทางนี้ทางนี้ฉันลืมใส่รองเท้ามาด้วย
แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้าไปด้วย
ฉันลืมพี่เอกพี่เอกเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้อากาศหนาวมากที่บ้านไม่มีเตาผิงนี่นะ
ไม่เป็นอะไร
งั้นรีบเข้าไปในบ้านก่อนดีกว่าเร็วเข้า
อากาศหนาวพี่ฝนวิ่งมาทำไมเนี่ย
ตอนนี้เป็นฤดูหนาวแถมที่นี่มีหิมะตกอีกต่างหากนะ
บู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 
อืมทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยเตาผิงที่บ้านพี่ฝนก็พังซะด้วย
เตาผิงพังอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อน อากาศเริ่มดีขึ้นมาแล้วนี่นา
ใช่แล้วตอนนี้หิมะหยุดตกไปแล้วนี่นา
จริงด้วย อากาศสดใสขึ้นมาแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ดีถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่ฝนมีความคิดหลายอย่างแล้วล่ะพวกเรา
ความคิดพี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าเตาผิงที่อยู่ในบ้านใช้งานไม่ได้ เราไปแคมป์ไฟที่สวนหลังบ้านดีกว่า
พี่ฝนจะทำแคมป์ไฟที่สวนหลังบ้านงั้นเหรอ
ใช่จะต้องกินขนมที่อร่อยอร่อยแล้วก็มีเตาผิงด้วยไง
ก็จริงนะถ้าได้กินอาหารร้อนๆอุ่นๆเนี่ยน่าจะดีขึ้นเยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นมาทางนี้แล้วเข้านี่ไง ขนมอร่อยอร่อย
มาร์ชเมลโล่กับกองไฟเลเวลหกเนี่ยนะ
ใช่มาร์ชเมลโล่ย่าง
บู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 
<laughs> วันนี้จะมีมาร์ชเมลโล่กินอร่อยอร่อยแล้วล่ะนะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็รับรองได้ว่าเดี๋ยวร่างกายต้องอุ่นขึ้นแน่นอน
ใช่นี่ไงออกมานั่งแคมป์ไฟข้างหลังบ้านนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
ช้ามากเลยพี่ฝนนี่ฉันพัดต้องนานแล้วมาร์ชเมลโล่ยังไม่สุกสักที
จริงด้วย มาร์ชเมลโล่ยังไม่สุกแต่เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊ก
มีอะไรเหรอ
ทำไมมาร์ชเมลโล่ชิ้นใหญ่จังเลย
มันช้าไงฉันก็เลยใช้ชิ้นใหญ่เลยทีเดียว
เดี๋ยวก่อนฉันรู้แล้วว่าทำไมมาร์ชเมลโล่ที่นายย่างถึงยังไม่สุกกันนะ
แต่ทุกคนก็ยังไม่สุกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ หรือว่าเราอาจจะต้องย่างมาร์ชเมลโล่ให้นานกว่านี้หน่อยหรือเปล่านะ
แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นอีกพี่ฝน
มีความคิด หมายความว่ายังไงนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันว่าตอนเนี้ยไฟน่าจะเบาเกินไป
ไฟเบาเกินไปที่ไหนนี่กองไฟเลเวลหกแล้วนะ
เบาเกินไปสำหรับมาร์ชเมลโล่ของฉันกับโบ้ไง
<laughs> เดี๋ยวก่อนย่างไปนานๆเดี๋ยวเขาก็สุกเองละมั้ง
ฉันมั่นใจเลยว่าจะต้องเปลี่ยนพัดนิดหน่อย
เปลี่ยนพัด เปลี่ยนพัดทำไมอ่ะ
นี่ไงถ้าพัดใหญ่ขึ้นรับรองว่าคราวนี้มาร์ชเมลโล่สุกเร็วแน่ๆ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายจะพัดแรงเกินไปหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงพี่ฝนฉันพัดสุดกำลังเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวก่อนโบ
บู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 
ช่วยห้ามเขาก่อนเร็วเข้า
ดูท่าทางจะไม่ได้ช่วยห้ามนะพี่ฝน
<laughs> เดี๋ยวก่อนทุกคน ระวังนะมาร์ชเมลโล่ชิ้นใหญ่แบบนี้ถ้าสุกแล้วก็รับรองได้เลยว่าจะต้องอร่อยหรือเปล่า
ก็น่าจะอร่อยนะแต่ว่าไฟแรงขึ้นต้องเยอะแล้วเนี่ย
จริงด้วย ลืมคิดไปซะสนิทไฟแรงเกินไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่เอกนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่กำลังจะลอยไปตามแรงลม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนปุ๊กปิ๊กโบ นายหยุดพัดก่อนเร็วเข้าพี่เอกกำลังจะปลิวไปแล้ว
อะไรนะให้พัดให้แรงขึ้นใช่ไหมโบมาช่วยกัน
ไม่ใช่ฉันบอกว่าให้หยุดพัดก่อน
โบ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 
พี่เอกกำลังจะปลิวไปแล้ว
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยมีแต่เสียงลม
หยุดพัดก่อนเร็วเข้า
โบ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 
ตอนนี้ พี่เอกกำลังจะปลิวไปตามลมแล้วนะ
ฮะหยุดพัดงั้นเหรอ
ใช่หยุดพัดก่อนดีกว่าตอนนี้มัดเมลโล่น่าจะสุกแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนทำไมเหมือนมีแผ่นดินไหว
<laughs> แย่แล้วทำยังไงดีฉันคิดว่าพวกนายน่าจะพัดแรงเกินไปมาร์ชเมลโล่กำลังจะระเบิด
มาร์ชเมลโล่ระเบิดได้ไงไม่ใช่ป๊อปคอร์น
ระวังให้ดีทุกคนหลบเร็วเข้า
บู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 
นี่ไงหยุดพัดก่อนโบปุ๊กปิ๊ก
แย่แล้วพี่ฝน มาร์ชเมลโล่ระเบิดขึ้นไปข้างบนแล้วเพจก็กำลังจะปลิวไปแล้วด้วย
จริงเหรอปุ๊กปิ๊กนายหยุดพัดก่อนเร็วเข้ามาร์ชเมลโล่ไหม้ไปหมดแล้ว
อ้าวกินไม่ได้แล้วเหรอ
กินไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
บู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 
มาร์ชเมลโล่ไหม้ไปหมดแล้ว
โบหยุดก่อนเราไม่ได้กินแล้วมาร์ชเมลโล่
เดี๋ยวฉันปิดไฟก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
แล้วพี่เอกไปไหนแล้ว
เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเขาปลิวไปแล้วเหรอ
จริงเหรอเขาปลิวไปเหรอ
โบนายเห็นพี่เอกหรือเปล่า
บูบู
ทำยังไงดีเขาหายไปไหนของเขาแล้วเนี่ย
เขาจะหายไปไหนได้ไงเมื่อกี้ยังยืนอยู่เลย
จริงด้วย แต่ว่ามัดเมลโล่ตอนนี้กินไม่ได้แล้วนะ
มาร์ชเมลโล่กินไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงกันดี
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนกับว่าฉันสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
มีอะไรอยู่ตรงหางตา
ทำไมมาร์ชเมลโล่กระจายเต็มพื้นกับบนหลังคาบ้านไปหมดเลย
แย่แล้วทุกคนมาร์ชเมลโล่เต็มเมืองเลย
มาร์ชเมลโล่เต็มเมืองเดี๋ยวก่อนนะเสียงพี่เอกนี่นะ
ใช่ พี่เอกปลิวขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วเพิ่งหล่นลงมาเนี่ย
จริงเหรอ
แต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้รับบาดเจ็บ
ปลอดภัยดีใช่หรือเปล่า
ปลอดภัยพอดีตกลงมาที่เต็นท์พอดีเลย
ดีนะตอนนี้ <laughs> ในชีวิตจริงไม่มีแบบนี้ตอนนี้เราอยู่ในเกม
ใช่เราอยู่ในเกมแต่ที่สำคัญเราจะทำยังไงกับมาร์ชเมลโล่ที่อยู่ทั้งเมืองเนี่ย
มาร์ชเมลโล่ อยู่เต็มเมืองซากุระไปหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นนี่มาร์ชเมลโล่ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะ
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องจัดการมาร์ชเมลโล่ทั้งหมดน่ะ
หรือเป็นเพราะว่าตอนที่ปุกปิกกับโบใช้พัดเนี่ยทำให้มาร์ชเมลโล่ระเบิดกระจายไปทั่วเมือง
ใช่ปลิวเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนมีความคิดอย่างเดียว
ความคิดว่าอะไรพี่ฝน
เราจะต้องกินทั้งหมดในเมืองนี้เลย
แล้วใครจะไปกินหมดเนี่ยทั้งเมือง
นี่ไงเราจะต้องกินมาร์ชเมลโล่ ที่อยู่เต็มเมืองไปหมดกินให้หมดเลย
เท่าที่ฉันดูนะตอนเนี้ยมาร์ชเมลโล่เนี่ยไม่ได้มีแค่บ้านเรานะสถานีตำรวจโรงพยาบาลโรงเรียนก็มี
เต็มไปหมดเลยแบบนี้บนหลังคาก็มีเหมือนกันไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบกินทั้งหมดให้หมดทั้งเมืองเลย
เราจะกินกันไหวเหรอ
นี่ไงมาเร็วเข้างอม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 
อืมก็อร่อยดีเหมือนกันนะมาร์ชเมลโล่เนี่ย
ใช่อร่อยมากๆเลยกินเข้าไปเลยแต่กินเยอะๆมากก็ไม่ดีนะ
บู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 
เดี๋ยวฟันจะผุแล้วก็ปวดท้องด้วย
เราน่าจะกินไม่หมดหรอกพี่ฝน
มาเร็วเข้าตอนนี้เราจะต้องรีบกินไปก่อนนี่ไงแต่เมืองไปหมดแล้วที่ถนนก็มี
ใช่แล้วที่ถนนก็มีแล้วจะกินยังไงให้หมดเนี่ย
<laughs> นี่ไงงอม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 
อืมอร่อยมากเลยนะมาร์ชเมลโล่มีหลายสีด้วย
ใช่มีหลายรสชาติเลยนี่ไงฝั่งนี้อีกเพียบเลย
เดี๋ยวก่อนนะตอนย่างเราย่างมาแค่สีขาวสีเดียวแล้วทำไมตอนนี้มีตั้งเจ็ดแปดสีเลย
ก็เปลี่ยนสีได้ไง
เขาเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
ใช่ก็เปลี่ยนสีได้ฝั่งนี้มีอีกเพียบเลยแถมมีเป็นไม้เต็มไปหมดเลยนะ
เราจะต้องรีบกินมาร์ชเมลโล่พวกนี้ให้หมดเร็วๆนะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้พี่ฝน มีบางอย่างอยากจะบอกทุกคนน่ะ
มีอะไรพี่ฝน
ฉันอิ่มแล้ว
เรื่องนั้น ฉันกับโบเองก็เป็นเหมือนกัน
จริงเหรอเรากินมาร์ชเมลโล่เยอะเกินไปแล้วล่ะนะ
เรากินมาร์ชเมลโล่มาเป็นชั่วโมงแล้วนี่นา
ใช่ฉันกินไม่ไหวแล้วล่ะตอนเนี้ย
นี่ไงฉันกับโบเองก็ไม่ไหวแล้วโบนั่งพับเพียบแล้วเห็นเปล่า
ใช่จริงด้วยปกติแล้วโบเนี่ยนะจะกินเยอะมากๆแต่วันนี้พวกเรากินไม่ไหวแล้วล่ะฉันอิ่มมากเลย
จะทำยังไงกันต่อดีล่ะพี่ฝน
เราอาจจะต้องเก็บทั้งหมดนี้หรือเปล่านะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะพี่ฝน
ฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงหมายความว่าไงอ่ะ
ตั้งแต่พี่เอกกลายร่างเป็นแผ่นกระดาษไปเมื่อกี้นี้พี่เอกก็หิวมากเลย
จริงเหรอ
จริง
พี่เอก จะกินมาร์ชเมลโล่ทั้งเมืองเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกจะกินมาร์ชเมลโล่ทั้งเมืองเลยเพราะว่าตอนนี้ยังกินไปไม่ถึงครึ่งกระเพาะเลย
จริงเหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าสามารถกินทีเดียวได้ทั้งชิ้นใหญ่ๆนี่ด้วย
โอ้โหพวกปิ๊กดูนั่นสิพี่เอกกำลังจะไปกินมาร์ชเมลโล่ทั้งเมืองเลยอะ
ไม่ใช่มาร์ชเมลโล่ที่แปลกแล้วแหละฉันว่าเป็นพี่เอกนี่แหละที่แปลก
เร็วเร็วเข้านั่นไงเดี๋ยวก่อนนะพี่เอกอีกฝั่งหนึ่งของถนนแล้วก็บนหลังคาก็มี
ไม่ต้องห่วงเลยทุกคน เดี๋ยวเพกจะกินให้หมดเลยมาร์ชเมลโล่ที่อยู่บนถนน แล้วก็มาร์ชเมลโล่ที่อยู่บนหลังคาด้วย
ระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้กินได้สบายๆ
เดี๋ยวก่อนบนหลังคาเต็มไปหมดเลยนี่นาที่บ้านพี่ฝนก็มีที่บ้านพี่เอกก็มีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องห่วงนี่กินเข้าไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนมันมันโลชิ้นใหญ่มากเลยกินหมดได้ไงอ่ะ
กินหมดได้ ทำไมกินแล้วไม่รู้สึกอิ่มเลย
แปลกชะมัดเลยหรือว่าพี่เอกจะสามารถแปลงร่างได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เป็นหลังจากที่ตัวเป็นแบนๆเป็นกระดาษอะ
จริงเหรอ งั้นหมายความว่าตอนนี้พี่เอกก็สามารถกินมาร์ชเมลโล่ทั้งเมืองได้ทั้งหมดนี่ไงบนหลังคาอีกฝั่งที่โรงเรียนก็มีนะ
แถมกินเข้าไปแล้วอากาศหนาวๆก็กลายเป็นอบอุ่นไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบจัดการมาร์ชเมลโล่ทั้งหมดที่มีในเมืองเลย
ได้เลย ตอนนี้พี่เอกกลายเป็นมนุษย์มาร์ชเมลโล่ไปแล้วเหรอเนี่ย
มนุษย์มาร์ชเมลโล่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ กินมาร์ชเมลโล่ได้ไม่จำกัด
นั่นไง มาร์ชเมลโล่ที่ขวางทางรถอยู่ ก็หายไปหมดแล้ว
อืม อร่อย
อร่อยมากๆเลย
นี่กินเข้าไปกินได้หมด สวัสดีครับพี่สาวคนสวย
สวัสดีจ้า
อากาศดีมากเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะจ้าตอนนี้อากาศดีมากเลยฉันชอบฤดูหนาว
ตอนนี้เพจกำลังกินมาร์ชเมลโล่เกือบหมดเมืองแล้ว
นี่ไงตอนนี้มาร์ชเมลโล่ทั้งเมืองใกล้จะหมดแล้วนะ
อืม งำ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  อร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ยังกินไม่อิ่มอีกเหรอ
กินไม่อิ่ม ไม่แน่ใจเหมือนกัน กระเพาะของพี่เอกเนี่ยน่าจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่ว่างเปล่า
ระบบจักรวาลเหรอ
น่าจะประมาณนั้น เพราะกินเข้าไปยังไม่รู้สึกอิ่มเลย
เดี๋ยวก่อนนะมีมาร์ชเมลโล่ขวางถนนอยู่ นี่ไงที่รถของคุณลุงนะ
ฉันว่าพี่เอกน่าจะกินมาร์ชเมลโล่หมดเมืองได้ภายในชั่วโมงนี้แหละ
ที่รถของคุณลุงยังมีมาร์ชเมลโล่ขวางทางอยู่ไปช่วยเขาหน่อยเร็วเข้า
ได้เลย
ไม่อยากจะเชื่อตอนนี้มาร์ชเมลโล่ที่ขวางถนนก็หายไปหมดแล้วแบบนี้ดีจังเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ แต่ที่สำคัญเลยตอนนี้ ยังไม่อิ่ม
ยังกินข้าวไม่อิ่มเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน พี่เอกยังกินมาร์ชเมลโล่ไม่อิ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เราน่าจะต้องพักก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวฟันจะผุ
โบ